นะครับเช้านี้ในรายการ Leader Morning Live นะครับ เราก็กลับมาพบกันเป็น เอ่อประจำนะครับกับทุกเช้าวันอังคารและวันศุกร์นะครับ อ่าสำหรับทุกเช้าวันอังคารแบบนี้นะครับ เราก็จะมารับ ความรู้นะครับ ด้านธุรกิจนะครับ เป็นส่วนใน part ธุรกิจนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการสรุป นะครับ บทเรียนของหนังสือเงินสี่ด้านนะครับ อ่าท่านใดยังจำเงินสี่ด้านกันได้ไหม จำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะผมส่งรูปให้ไปแล้วนะฮะ อ่านะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้เราจะเข้าสู่บทที่เจ็ดกันแล้วนะครับ บทที่เจ็ดเป็นบทของว่าด้วยเรื่องอะไรครับ อ่าบทที่เจ็ดว่าด้วยเรื่องของ คุณค่านะครับที่คุณประเมินตัวเอง นะครับ จะเป็นตัวกำหนด นะครับ สิ่งที่คุณเป็นได้อย่างไร อ่านะครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ สรุปง่ายๆในภาษาของเราก็คือว่าความคิดของเราเนี่ยนะครับ คุณค่าที่เราให้กับตัวเราเองเนี่ยจะเป็นตัวกำหนด นะครับ ความฝันของเราได้อย่างไรนะครับ จะกำหนดความสำเร็จของเราได้อย่างไรนะฮะ อ่าทีนี้นะครับ เราก็ มาดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ในหนังสือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะ เริ่มเรื่องราวนะครับ เอ่อก็เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ตทีคิโยซากินะครับ นะแล้วก็ได้ตอนนี้ คือเขาเนี่ยได้จัดการอบรมนะ ขออนุญาตไม่ไม่กลับไปแตะเรื่องเงินสี่ด้านมากนักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจ เงินสี่ด้านไปในอีกมุมหนึ่งนะว่า ใช้อย่างไรนะครับ แล้วเขากำลังจะบอกเล่า เรื่องราวอะไรนะครับในบทนี้นะครับ อ่านะครับ โดยในบทนี้เนี่ยนะครับโรเบิร์ตเนี่ยเขาเริ่มเริ่มจากการที่ว่า เอ่อ ในสัมมนาหนึ่งนะครับที่เขาจัดขึ้นเนี่ยมีคนตั้งคำถามนะครับกับเขาว่า ทำไมคุณค่าที่เราประเมินตัวเองจึงมีความสำคัญนักนะครับ อ่า โรเบิร์ตบอกว่า เขาเนี่ยเห็นว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญ นะครับเขาจึงได้ให้เวลากับการตอบคำถามนี้มากหน่อย และหลังจากที่ได้ ใคร่ครวญคำถามนี้นะครับเขาก็ ตอบกลับผู้สัมมนานะครับว่าก็เพราะว่าคุณค่าที่เราประเมินตัวเองจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่ เราเป็น คำถามคือว่าแล้วมันเกี่ยวกันได้อย่างไรนะครับ คำตอบของโรเบิร์ตนะครับบอกว่า สำหรับคนที่คิดถึงแต่งานที่มั่นคงนะครับ งานที่เขาคิดว่าเป็นไปได้ก็คืองานที่อยู่ในด้าน E ด้าน E หรือก็คือทุกท่านดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับฝั่ง E ก็คือซ้ายบนเนาะ งานที่อยู่ในด้าน E ครับพวกเขาจะมองโลก เห็นโลกใบนี้จากมุมมองของคนที่อยู่ในด้าน E และไม่เข้าใจว่าทำไมคนบางคนถึงเลือกจะเป็นเจ้าของกิจการ ในขณะที่ เขาเลือกที่จะเป็นลูกจ้างหรือ employee นั่นเอง พวกเขาจะไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรพื้นฐาน ความคิดของเขาจึงเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เขาเป็น พวกเขาจะไม่เข้าใจว่าความคิดของคนด้าน B เป็นอย่างไร นะครับ ซึ่ง เช่นกันครับเขาก็ไม่รู้ครับว่านายจ้างเขาคิดอย่างไร เนื่องจากความคิดมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นถูกไหมฮะ นอกจากจะรู้เพียงแต่ว่าเราอยู่กันคนละด้านของเงินสี่ด้านนั่นเองเพราะมีความคิดที่ แตกต่างกันนะครับ เขาเลยพูดต่อว่านะครับ สำหรับคนที่ชอบงานประเภทที่ต้องลุยเดี่ยวตัวคนเดียวทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง หรือเป็นที่ชอบเอ่อคนที่ชอบแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญงานเฉพาะด้าน โดยทั่วไปแล้ว คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของโลกของคนที่อยู่ในด้าน S นะครับ พวกเขามักจะพูด กับตัวเองเสมอครับว่าถ้าอยากให้งานออกมาดี ฉันก็ต้องทำเองสิ หรือไม่ก็พูดว่าโอ๊ยทุกวันนี้ลูกจ้างดีๆหายากหรือ การที่ตัวเองเก่งและไม่สามารถสอนให้กับคนอื่นเก่งเหมือนตัวเองได้เพราะอะไรครับเพราะจะเกิดคู่แข่งนั่นเอง อ่ามาถึงตอนนี้ทุกท่านก็เริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับเอ๊ะความคิดของเราเนี่ย มีพื้นฐานอยู่ในด้านไหนกันนะ ใช่ไหมครับ อ่า ความยากครับก็บอกว่าความยากที่สุดที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนหรือหรือจะย้ายฝั่ง คือการสลัดทิ้งความคิดเดิมของเราครับที่เป็นพื้นฐาน มาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่สิ่งที่เราคิดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่ที่เราเป็น นะครับ ถ้าพื้นฐานความคิดของของเราคืองานที่มั่นคง ความมั่นคงนะครับ ก็เป็นการยากที่เราจะย้ายไปสู่ด้าน B ครับ เพราะอะไร เพราะด้าน B เนี่ย จะเป็นคนที่คิดถึง พื้นฐานของความคิดคือต้องการอิสรภาพ อย่างที่เคยบอกครับว่าคนด้าน B เนี่ย มักจะไม่ค่อยชอบทำงานด้วยตัวเองนะครับ แต่เขามักจะมองหาหรือมอง เอ่อ หรือร่วมมือกับคนเก่งๆ ที่เก่งมากกว่าเขานะครับ ส่วนคนที่อยู่ด้าน S นะครับ ก็ยากที่จะย้ายไปด้าน B อีกนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อครับว่าการที่จะทำงาน คือเขาไม่เชื่อว่าคนอื่นจะทำงานได้ดีเท่าเขา ทำงานได้ไม่ดีเหมือนที่เขาทำ ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดจึงกำหนดโลกของเขาขึ้นมาครับ ถ้าคุณคิดว่างานที่ดีคืองานมั่นคง หรือไม่เชื่อว่าคนอื่นจะทำงานได้ดีกว่าคุณ ความคิดเหล่านี้จะเป็นความคิดในฝั่งซ้ายหรือ E กับ S นั่นเองนะครับ อ่า ติงติงติงขออนุญาตนะครับ ใครที่ยังไม่ปิดไมค์นะฮะ ขอบคุณครับ อ่า นะครับ ตัวอย่างที่ดีนะครับ เขาบอกว่าคนที่อยู่ด้าน B เนี่ยจริงๆเนี่ยจะมองหาคนที่ฉลาดกว่าหรือเก่งกว่าเนี่ยมาร่วมงานนะครับ และเพื่อเมื่อพวกเขาหาคนที่ฉลาดกว่าได้ พวกเขาก็จะมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่น ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดตัวเราเองทำงานหนัก ทำงานได้ดี ลูกค้าก็จะเข้ามาอยู่แล้วเหมือนกันถูกไหมฮะ แต่ว่าพอเรายิ่งทำงานหนักทำงานได้ดี ก็จะเกิดการบอกต่อของลูกค้าดีไหมครับ ดีนะ ดีเหมือนกันนะครับ คนที่เป็น S นะครับ ก็จะดีเหมือนกันเป็น E ดีเหมือนกันครับ ไม่ได้ในในพื้นฐานตัวนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ แต่มันมีธรรมชาติของแต่ละฝั่งอยู่ เมื่อคุณทำผลงานได้ดีครับ ลูกค้าจะเข้ามาหาคุณ แต่สิ่งที่มันจะเกิดก็คือว่า คุณจะทำงานหนัก คุณจะทำงานหนัก ได้เพียงแค่เวลาที่คุณมี ในที่สุดรายได้ของเราก็จะถูกจำกัดด้วยคำว่าเวลา มันก็จะมีขีดจำกัดของมันครับ เพราะในความคิดของเราก็คือไม่สาไม่มีใครทำงานนี้ได้ดีกว่าเราแล้ว เราเลยปล่อยวางมันให้กับผู้อื่นไม่ได้นะครับ นี่คือความต่างนะครับ อ่า แล้วโรเบิร์ตบอกกับเขาเอ่อบอกกับผู้ที่เข้าสัมมนาว่าอย่างไรนะครับ โรเบิร์ตบอกว่าไม่ผิดครับ ถ้าถ้าถ้าผู้สัมมนาในห้องนี้จะเลือกใช้ความฉลาดของตัวเองในการทำงาน แต่เขาก็บอกว่าความโง่ของเขาหมายถึงว่าของของของโรเบิร์ตเองนะครับ เวลามีอาจารย์มาทักเฮ้ยโรเบิร์ตทำไมคุณนี่ดูโง่จังเลย เขาบอกว่านั่นก็ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะเขาก็ใช้ความโง่ของเขาเนี่ยแหละให้เป็นประโยชน์ คือการหาคนอื่นครับ มาร่วมงานหาคนที่ฉลาดกว่าเขาเนี่ยแหละมาร่วมงานนะครับ อ่า ดังนั้นเขาเลยสรุปว่า เขาก็เลยใช้ชีวิตอย่างสบายในด้าน B และคุณก็คือฝั่งตรงข้ามคือหรือผู้ที่เข้ามาสัมมนาก็ทำงานหนักอยู่ในด้าน E และ S นะครับอ่ามีคนถามเขาว่าอ้าวในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันคือความเสี่ยงอะไรและทำไมคุณถึงทำอยู่โรเบิร์ตเลยตอบว่าความคิดนี้แหละครับคือความคิดพื้นฐานของฝั่ง S ฝั่ง E เพราะอะไรครับเพราะพื้นฐานของคนฝั่ง E คือความมั่นคงครับโรเบิร์ตเลยตอบกลับไปว่าแล้วอะไรบ้างในชีวิตที่ไม่เสี่ยงท่านว่าในชีวิตนี้อะไรบ้างครับที่ไม่เสี่ยงอ่าลองคิดกันดูนะครับลองคิดกันดูที่จริงแล้วทุกอย่างเสี่ยงหมดนะครับอ่าแต่ว่าเนื่องด้วยพื้นฐานความคิดใช่ไหมฮะฝั่ง E ฝั่ง S เนี่ยเขาก็จะเอ่อฝั่งยิ่งฝั่ง E ด้วยนะยิ่งฝั่ง E ยิ่งแล้วใหญ่คือยึดความมั่นคงเป็นหลักเลยไม่กล้าที่จะเปลี่ยนนะครับโรเบิร์ตได้ตอบคำถามของผู้ที่เข้าสัมมนาครับว่าการที่การที่ผมไปอยู่ในฝั่ง B เนี่ยมันคุ้มที่จะเสี่ยงเพราะอะไรครับเพราะเขามองเห็นตัวอย่างของความสำเร็จครับอ่าเขามองเห็นตัวอย่างความสำเร็จเขาไม่ได้มองเห็นตัวอย่างความล้มเหลวเขามองเห็นตัวอย่างความสำเร็จอย่างไรเขามองเห็นบิลเกตเขามองเห็นคนอื่นๆนะครับอีกเยอะแยะนะครับอืมเพราะว่าคนในห้องบอกว่าอ้าวแล้วมันทำไมคุณถึงเลือกไปเป็นฝั่ง B เนื่องด้วยคนฝั่งฝั่ง B ข้อเท็จจริงคือมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่ประสบความสำเร็จอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประสบความล้มเหลวคนในห้องสัมมนาบอกว่าโรเบิร์ตคุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่าคนที่ทำธุรกิจห้าปีแรกเนี่ยประสบความประสบความล้มเหลวเสียแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือประสบความสำเร็จแต่คุณก็บอกเองว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ประสบความล้มเหลวแล้วทำไมเราถึงต้องย้ายไปอยู่ฝั่ง B อีกล่ะอ่าโรเบิร์ตก็บอกว่านั่นแหละครับคือพื้นฐานความคิดของคุณเพราะอะไรเพราะคนที่ไม่สำเร็จหรือพื้นฐานของคนเป็น E เนี่ยก็จะมองแต่ตัวเลขที่เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า มองแต่ตัวเลขที่เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่สำเร็จเนี่ย เขามองเห็นตัวเลข ทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพียงแต่ ไม่มีใครห้ามนะครับ ว่าให้คุณย้ายจากกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครห้ามครับ ยกเว้นตัวคุณจะห้ามตัวคุณเอง โรเบิร์ตบอกว่าคุณพูดถูกแล้ว ที่นี่คือ ที่คุณบอกว่า มันคือข้อเท็จจริง ใช่ ผมก็เคยเป็นกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาก่อน อ่า นะครับ ผมก็เคยเป็นกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาก่อน แต่ ผมก็ได้เรียนรู้ครับ ผมล้มเหลวจากการทำธุรกิจครั้งแล้วครั้งเล่า และสูญเสียเงินเป็นจำนวนหลายล้านเช่นกัน แต่ มันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ครับว่า ผมจะก้าวไปสู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร เพราะผมไม่เคยละสายตาจากกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะผมรู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าวันนี้คุณมองคุณเจอรี่ เป็นต้นแบบของความสำเร็จ ผู้บริหารสโมสร สองร้อย ล้าน รายได้เดือนละ สาม ล้านถึง สี่ ล้าน คุณมองคุณติ๊กธนวัฒน์ เป็นต้นแบบความสำเร็จ ใช้ชีวิตอิสรภาพได้ ท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ ขับรถไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณว่าคุ้มที่จะเสี่ยงมาเป็น B ไหมครับ ตอบตัวเองกันนะครับ ไม่มีใครตอบให้ท่านได้ ท่านต้องตอบตัวเองว่าคุ้มค่าจะเสี่ยงที่จะย้ายตัวเอง ย้ายจิตวิญญาณตัวเองมาอยู่ ฝั่ง B หรือไม่นะครับ โรเบิร์ตเลยบอกว่า ผู้แพ้ครับใช้เหตุที่แพ้เนี่ยมาเป็นข้อแก้ตัวเพื่อที่จะแพ้ต่อไป แต่สำหรับคนสำเร็จหรือผู้ชนะเนี่ย จะใช้เหตุที่แพ้นั่นแหละครับ มาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง ชนะ ความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับการขับรถเลย ถ้าคุณอยากจะขับรถให้เป็น ทุกท่านในห้องนี้คิดว่าต้องทำยังไงครับ ถ้าจะขับรถให้เป็น ถูกต้องครับ ลงไปขับ ใช่ไหมฮะ ลงไปขับ ไปขับเลย แล้วคุณถึงจะขับเป็น ถ้าคุณมัวแต่นั่งเรียน อยู่ในห้อง อยู่บนกระดานดำ อยู่แต่ในบ้าน ดูทีวี เราก็ขับรถไม่เป็น อยู่ดี ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น โรเบิร์ตกำลังจะบอกว่า สิ่งที่ทำให้คุณสำเร็จเลยคือคุณต้องลงไปไปทำมันครับ อ่า เลยลงไปทำมันนะครับ การขับเคลื่อนจากด้านหนึ่งไปสู่ด้านหนึ่ง เขาบอกว่า โรเบิร์ตบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าการขับรถออกสู่ท้องถนนน่ะ เป็นเรื่องเสี่ยงไหมครับ เป็นเรื่องเสี่ยง เพราะเกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ คุณรู้อยู่แล้วว่าการขับรถออกไปบนท้องถนนเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ แต่เราขับกันไหมครับ เราก็ขับ ถูกต้องไหมครับ เราก็ยังออกไปขับได้เห็นไหม ดังนั้นโรเบิร์ตเลยเปรียบเทียบว่า การที่จะเปลี่ยนจิตวิญญาณ จากฝั่ง อี เอส เป็น B มันไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอกครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คุณต้องออกไปขับรถอยู่บนท้องถนน แต่มันเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของคุณเองครับ ดังนั้นที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเสี่ยงเลย เพราะคุณกำลังย้ายจิตวิญญาณจากฝั่งหนึ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งภายในใจของคุณเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในตัวของคุณเอง คนเราพัฒนาขึ้นก็เพราะข้างในเปลี่ยนครับ ข้างในเปลี่ยนข้างนอกจึงเปลี่ยน เมื่อเจาะลึกลงไปครับ โรเบิร์ตบอกว่าสิ่งที่มันจะทำให้คุณเปลี่ยนได้จริงๆ ย้อนกลับไปดูโอกาสที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่เอ่ออยากจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะครับ เรื่องของการเรียนรู้ด้านอารมณ์ จิตวิญญาณนะครับ ตรงนี้กลับไปดูโอกาสที่หนึ่งนะครับ จะทำให้ท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้น โรเบิร์ตบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับ การที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนจิตวิญญาณจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งเนี่ย อารมณ์เป็นตัวตั้งเป็นตัวหลักครับ อ้าว แล้วมันเป็นอย่างไร อารมณ์ความกลัวเป็นตัวกำหนดครับ อ้าว ทำไมถึงกลายเป็นความกลัวครับ ฝั่ง E ไม่กล้าเปลี่ยนเป็นฝั่ง B เพราะอะไรครับ กลัวความไม่มั่นคง ฝั่ง S ไม่กล้าเปลี่ยนเป็น B เพราะอะไรครับ เพราะไม่เชื่อใจ ไม่กล้าไว้วางใจ กลัวการไม่เชื่อใจคนทำงานด้วยกัน เพื่อนร่วมงาน อ้าว มีคนถามอีกแล้วฝั่ง B พื้นฐานคืออะไรครับ อารมณ์ของฝั่ง B คือ ถ้าถ้าในหนังสือนะครับโรเบิร์ตจะบอกว่า
เฮ้ยสวยสวยนี่สวย
ลองให้คุณไปหาคำตอบด้วยตัวคุณเองครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับผมมองว่าฝั่ง B เนี่ยเขาต้องการ ความเป็นอิสรภาพ นะครับแต่อิสรภาพเนี่ยมันแลกมาด้วย ความมีวินัยนะ มันแลกมาด้วยความทุ่มเทนะครับมันแลกมาด้วยจิตวิญญาณของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ในห้องนี้ท่านใด ตอนเด็กๆเคยเล่นกระโดดยางบ้างไหมครับ อ่ามีใครเคยเล่นกระโดดยางบ้างนี่นะครับ ตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้นี่นะฮะ มาชวนทุกท่านคิดถึง วัยเด็กกันนิดนึงนะฮะ อ่าใครเล่นใครเล่นกระโดดยางบ้าง วัยเด็กนะครับวัยเด็กวัยที่เรากำลังเด็กเล็กเนี่ยเออเราเล่นกระโดดยางใช่ไหมแม่ตาตุ่มแม่หัวเข่า ใช่ไหมครับแม่แม่เอวแม่หน้าอก คำถามคือว่าเวลาเวลาเรากระโดดแม่ตาตุ่มเนี่ย หนังยางอยู่บริเวณตาตุ่มใช่ไหมครับ เราเราก็กระโดดได้ใช่ไหม อ่าก็กระโดดได้ แต่ว่าพอเราเลื่อนมาเป็นแม่หัวอ่าสูงสุดเลยนะแม่หัว เราก็กระโดดได้ไหมครับ เราก็กระโดดได้อีกนะครับ อ่า เราก็กระโดดได้อีก คำถามนะครับคำถามคือ ทำไม ตอนที่เป็นแม่ตาตุ่ม ทำไมเราไม่ใช้แรง กระโดดให้กับเท่าแม่หัวครับ เพราะอะไรครับ เพราะ คนเรามักจะ ใช้พลังงานเนี่ย เพียงเพียงพอเท่าที่เราจำเป็นเท่านั้น แต่ความเป็นจริงคือ คุณคิดว่าคุณมีความสามารถมากกว่านั้นไหมครับ ทำไมแม่ตาตุ่มเราไม่กระโดดแม่หัวไปเลย สิ่งนี้ยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วคุณสามารถกระโดดได้สูงแค่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่ อยู่ที่ตัวเราเอง ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นแล้วลึกๆจริงๆ ความสามารถจริงๆศักยภาพจริงๆที่อยู่ภายในตัวของทุกท่านเองเนี่ยนะครับ มีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ท่าน จะเปลี่ยนจิตวิญญาณนั้นได้เร็วแค่ไหน ความสำเร็จที่ต่างกันของแต่ละคนนะครับ ที่จริงแล้ว ไม่มีปัจจัยอะไรเลยครับ วันหนึ่งนะครับ ทุกท่านในห้องนี้ ก็เรียนรู้ธุรกิจได้เท่ากัน เพราะว่ามีช่องทางการเรียนรู้ ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ทุกท่านเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนในธุรกิจนี้ทำไมประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน เพราะ จิตวิญญาณ ใครเปลี่ยน จิตวิญญาณตัวเองจาก อี เอส เป็น B ได้เร็วกว่ากันแค่ไหน ท่านจะสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นแค่นั้น ช้าเร็วอยู่ที่ท่านค้นพบ ว่าจริงๆแล้วจะเปลี่ยนเป็น B ได้อย่างไร อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องไปเข้าเรียนคอร์สสร้างยอดแสนด้วย ฉันเข้าเรียนมาสองครั้งแล้ว เดือนนี้ไม่เข้าได้ไหม ฉันเรียนแล้วครั้งเดียว ฉันไม่เข้าได้ไหม ฉันรู้หมดแล้ว อันนี้แหละครับ คือพื้นฐานความคิดของคนที่เป็น E หรือ S เพราะอะไรครับ เพราะคนที่เป็น B เขาจะคิดแบบนี้ครับ วันนี้แม้ฉันจะเข้าเรียนแล้ว ไม่เป็นไร ฉันจะเข้าเรียนเพื่อเป็นต้นแบบ ให้กับคนอื่นต่อ ฉันจะเข้าเรียนเพื่อ เอาไปถ่ายทอดต่อได้ด้วยตัวเอง ฉันจะเข้าเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับทีม ฉันเข้าเรียนเพื่อ จะได้ช่วยเหลือทีมได้อย่างไร ฉันเข้าเรียนเพื่อไปช่วย cover ไปช่วยทีมทำงาน นี่คือจิตวิญญาณของคนที่เป็น B ครับ คนที่เป็น B จะไม่คิดนะครับว่าเรียนแค่ครั้งเดียวแล้วทุกอย่างจบ คนที่เป็น B จะเรียน จนกว่าจะมีรายได้หกหลักขึ้นไปครับ ดูง่ายๆครับ โค้ชเดี่ยวของเราก็ได้ โค้ชพี่หมูก็ได้ โค้ชพี่มิ้นก็ได้ ประสบความสำเร็จในระดับสูงแล้วใช่ไหมครับ ใช่ เขายังเข้าเรียนอยู่เลยครับ ยังเข้าเรียนทุกเดือนอยู่เลยครับ ยังเข้าเรียนทุกคอร์สอยู่เลยครับ เป็นระยะเวลาติดต่อมาไม่แค่ไม่ใช่คอร์สสร้างยอดแสนนะครับ เป็นระยะเวลากับคอร์สต่างๆมาหลากหลายปี นี่แหละครับคือคำว่าจิตวิญญาณของคนฝั่ง B มันเลยทำให้คนที่เป็น E กับ S ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะ โอ้ยฉันเรียนครั้งเดียวก็พอแล้วแหละ โอ้ยวันนี้ มีเรียนอีกแล้วเหรอ ขี้เกียจจังเลย แต่คำถามคือแรกๆคุณขี้เกียจได้ไหม ผมก็เป็นครับทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด แต่ทุกท่านต้องรู้ตัวเองนะครับว่า ท่านต้องย้ายฝั่ง จาก E S ไป B ท่านต้องรีบเปลี่ยนจิตวิญญาณตรงนี้ครับ ถ้าท่านค้นพบและเปลี่ยนมันได้เร็วเมื่อไหร่ ท่านก็จะประสบความสำเร็จเร็วครับมันวัดกันแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง วันหนึ่งครับที่ท่านเป็น ดักแด้รู้จักดักแด้เนาะ ดักแด้เนี่ยก็จะมองหาเพียงแค่ใบไม้ ที่ อยู่ตรงหน้าครับ ก็จะใช้ชีวิต แบบนี้นะครับมองหาเฉพาะแค่ ใบไม้ ที่อยู่ตรงหน้า ไปวันๆแต่เมื่อไหร่ที่มัน transform ครับ มัน transform ตัวเองเป็นผีเสื้อ มันจะมองหา ทุ่งดอกไม้ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง ทุ่งดอกไม้ที่อยู่ ในโลกกว้าง นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าวันหนึ่งเมื่อคุณ transform ตัวเอง เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะไม่คุณจะรู้ว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยมันมีมากกว่าสิ่งที่ สิ่งที่คุณเป็น วันหนึ่งวันแรกที่เข้ามาในธุรกิจผมว่าหลายคนคงเป็น โอ้ขายของได้ แพ็คเดียวขายมากี่ทีละขวด ขายได้โลชั่นหนึ่งขวด แต่พอตัวคุณ เปลี่ยนจิตวิญญาณ ขายได้ทีละ big set ทีละหนึ่งลัง ทีละเป็นหมื่น นั่นไม่ใช่คำตอบหรอครับว่าที่จริงแล้วท่านก็เก่งเหมือนกันนะ ไม่ใช่คำตอบหรอครับว่าที่จริงแล้วท่านพัฒนาได้ ถ้างั้นเราจะพัฒนา เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเราเรามีศักยภาพภายในล้นเหลือครับ แล้วเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่คือคนที่เป็นเป็น B นะครับ คนที่เป็น B เชื่อว่าครับวันนี้ทุกท่านมีศักยภาพในตัวเอง ล้นเหลือนะครับ ดึงมันออกมาครับดึงมันออกมานะครับรีบเปลี่ยนจิตวิญญาณ ของตัวท่านเองให้เร็วครับ เมื่อความคิดท่านเปลี่ยนนะครับ คุณท่าน คิดกับตัวเองอย่างไร ท่านจะเป็นแบบนั้นนะครับ ความคิด มีตัวตนนะครับ คุณจะเป็นได้ดังคนที่คุณคิดนะครับ ตัวคุณเองตัวท่านเองคิดอย่างไรกับตัวท่านเองท่านจะเป็นแบบนั้น นะครับดังนั้น คิดเป็นฝั่ง B คิด ประสบความสำเร็จ ก็จะประสบผล ดังนั้นครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ เต็มอิ่มนะครับกับข้อมูลนะครับและบทสรุปของโอกาสที่เจ็ดนะครับในหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับทุกท่านสามารถที่จะ ไปอ่านนะครับพ่อรวยสอนลูกในเล่มที่มีชื่อว่าเงินสี่ด้านเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าโอกาส ทางธุรกิจนะครับเงินสี่ด้านนี่ก็เป็นอีกเล่มนะแล้วก็เล่มที่เรากำลังคุยเนี่ยคือโรงเรียนสอนธุรกิจกับโอกาสที่เจ็ดนะครับก็เป็นการสรุปนะครับใจความสำคัญให้กับ เพื่อนๆนะครับนักธุรกิจนะครับผู้นำทุกท่านนะครับก็ สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะรับ ความรู้แบบไม่มากก็มากๆนะครับอ่านะครับก็ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขออนุญาตล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นมาสรุปนะครับ ด้านธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนๆในห้องนี้อีกนะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณ ทุกท่านนะครับแล้วก็ ออกไปลุยกันนะครับออกไปลุยความสำเร็จกันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ